แล้วเรามาดู นิดนึงเข้ามาถึงโควิดนะครับว่า เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงเกี่ยวกับตัวสารคัดหลั่งนะสารคัดหลั่งคือสารที่ร่างกาย สร้างขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อทำหน้าที่ต่างๆกัน โดยที่ต้องพูดถึงตรงนี้นิดนึงเพราะว่าตัวเชื้อโควิดเนี่ยมันจะไปสะสมอยู่ตรงที่สารคัดหลั่งในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยนะครับมาจากกรมอนามัยนะครับว่า ในตัวสารคัดหลั่งในพื้นที่ ในส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันมีเชื้อประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในน้ำตาเนี่ยมันก็มีประมาณ 1% นะครับในน้ำมูกนะครับมีมากหน่อยก็ประมาณ 97-98% เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา test เนี่ยเราก็เลย test เนี่ยทาง swab ทางจมูกอะไรเงี้ยครับทางน้ำลายก็เหมือนกันนะครับก็มีประมาณ 80-90% เพราะฉะนั้นก็จะมีการตรวจโควิดทางนี้เหมือนกันในลำคอก็เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงที่ คนไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกันมากก็คืออุจจาระนะครับอุจจาระก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันของตัว อุจจาระเนี่ยก็คือเวลาที่เรา ทำ สุขลักษณะหรือว่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะ flush เนี่ยนะครับก็ควรที่จะปิดฝานะครับเพราะว่ามีการศึกษานะครับว่า ถ้าเรา flush เนี่ยมันจะมีตัวละอองนะครับที่มันกระจายฟุ้งขึ้นมา อยู่ในห้องน้ำเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะฝากไว้นะครับเพราะว่า เราอาจจะไม่ได้พูดกัน ในวันนี้มากนะครับแต่ก็จะพอฝากไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าห้องน้ำนะฮะเสร็จแล้วก็ควรที่จะปิดฝาก่อนที่จะ flush นะครับ แล้ว ตัวพวกนี้นะครับพวกน้ำมูกพวกน้ำลายแล้วก็ในลำคอเนี่ย จะเป็นส่วนที่มีเชื้อโควิดมากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดกันเวลาที่เราตะโกนเวลาที่เราร้องเพลงเวลาที่เราไอเราที่เราจามอะไรพวกนี้มันก็มีตัวเชื้อที่จะออกมาได้เป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันอยู่ในส่วนพวกสารคัดหลั่งในบริเวณนี้มากนะครับ อันนี้จะเป็นความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในสถานที่และก็สถานการณ์ต่างๆนะครับ ข้างบนนะครับตัวนี้มันจะเรนจ์ตั้งแต่น้อยไปจนถึงมากนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ อันดับ1 2เนี่ยก็คือน้อยนะครับอย่างเช่นไปเติมน้ำมันไปเล่นเทนนิสนะครับไปเอาไปรษณีย์หน้าบ้านหรืออะไรเงี้ยจะดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ก็คือ เราอยู่ข้างนอกอาคารนะครับแล้วก็ ไปในสถานที่ที่มีคนไม่มากนะฮะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็จะน้อย ถ้ามาดูในอีกด้านหนึ่งเนี่ย ในพื้นที่ที่มันเป็นความเสี่ยงมากเนี่ยก็อย่างเช่นไปกินบุฟเฟ่ไปโรงหนังไปสนามกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเราเห็นว่าความแตกต่างระหว่างตรงความเสี่ยงมากกับความเสี่ยงน้อยเนี่ยคืออะไรหนึ่งก็คืออาจจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดนะฮะ สองอาจจะมีคนอยู่เป็นจำนวนมาก สามอาจจะไม่ใช่การหายใจ ใน ในแบบปกตินะฮะอาจจะมีการออกกำลังกาย ซึ่งการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมีสูงกว่าปกติ หรือว่ามีการร้องเพลง มีการ activity ต่างๆ ซึ่งทำให้การหายใจหรือว่าเปล่งเสียงออกมาเนี่ยมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ความเสี่ยงเนี่ยก็จะมีตามนี้นะครับว่าถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่ปิด ไม่มีการถ่ายเทที่ดี มีคนเยอะแล้วก็มีการใช้เสียงหรือว่ามีการกระจายของ การออกกำลังกายที่ทำให้มีการหายใจได้ รุนแรงขึ้นเนี่ยก็ทำให้เป็นพื้นที่เสี่ยงมากนะฮะ